วายอะ
ส่วนสำคัญของละครเรื่องนี้ก็คือเพลงประกอบละคร
ถูกต้องค่ะ
นะครับวันนี้เรามีมาฝากกันด้วยฮะนักร้องอยู่กับเราครับคุณว่านวันวานครับมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมเมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกันยังไม่ได้คุยกันเห็นเธอเซ็นแผ่นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการแจกของเกิดขึ้นคุณผู้ชมติดตามเลยฮะคุณว่านวันวาน
ค่ะ
ชื่อนี้คุณได้แต่ใดมาแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าฮะ
ก็จริงๆแล้วคือชื่อว่านว่านค่ะ คือแม่เรียกว่านเพราะว่าแม่บอกว่าว่านเดียวเนี่ยไม่หันก็ต้องเรียกว่านสองครั้ง แต่เขาด้วยความ
ฮะ
อ๋อ
ว่าเห็นว่ามีนักร้องชื่อว่านแล้ว เขาเลยคิดว่าเอ๊ะเป็นว่านไหนดีนะ
ฮะ
ก็เลยเป็นวันวาน เพราะว่าวันวานนี่คือถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็จะมีแต่คนจำงั้นถือว่าเราเป็นเรื่องดีๆที่คนจะจำละกัน
อ๋อ
นี่ เขามีกิมมิค
ที่มาของชื่อเธอซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกิน
ค่ะ
ถ้าจำกันได้นะฮะใน The Voice Season สี่ครับเธอก็เป็นสาวสวยเสียงทรงพลังอีกคนหนึ่งนะฮะล่าสุดก็มาร้องเพลงประกอบละครให้กับช่องสามเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกต้อง
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
เพราะว่าเหมือน ไม่เคยแบบไม่เคยได้ร้องเพลงแบบจริงจังแบบว่าต้องมาออกอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับและเพลงประกอบละครในเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า
เอ่อแพ้หัวใจตัวเองค่ะ
เนื้อหาของเพลงประมาณไหนครับ
ก็คือเหมือนเป็นพูดแทนนางเอกอะค่ะว่าเหมือนเราต้องห้ามใจตัวเองว่าแบบเราจะต้องไม่ตกหลุมรักคนที่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ว่าสุดท้ายก็
อืม แพ้
เหมือนจะทำไม่ได้เราก็เลยแพ้อะไรอย่างนี้
อ่า เพลงละครมาเนี่ยวงโครมระยะต้องพร้อมเลยทีเดียว
วงแชนเดเลียค่ะพี่พี่แชนเดเลีย
นั่นแหละฮะ คุณสรยุทธ์ตั้งให้ชื่อวงโครมระยะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ฟังเพลงนี้สดๆกันนะฮะนั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า
แพ้หัวใจตัวเองค่ะ
จัดมาเลยฮะ
ค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้แหละ
อย่าใกล้กันเลยจะได้ไหม อย่าให้ใจมากกว่านี้ อย่าให้ฉันต้องรู้สึกดี กับคนที่ไม่ควรรักกัน อย่าใช้ความดีมาต่อรองไม่ต้องทำดีกับฉัน ไม่อยากให้ความผูกพัน อย่าให้ฉันต้องรักเธอเลยยิ่งไกลมากเท่าไร ก็ยิ่งต้องเจ็บเพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งเธอดีมากเท่าไรยิ่งรู้สึกผิดเท่านั้น เห็นใจกันบ้างไหม ต้องแพ้หัวใจตัวเองสักทีที่เรา อยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะไม่มี วันไหนที่เธอเป็นของเรา อย่าให้กำแพงระหว่างเรา ต้องพังทลายได้ไหม เก็บความรักเธอคืนกลับไป อย่าวางไว้ที่หัวใจเลยยิ่งใกล้มากเท่าไร ก็ยิ่งต้องเจ็บเพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งเธอดีมากเท่าไรยิ่งรู้สึกผิด เห็นใจกันบ้างไหม ต้องแพ้หัวใจตัวเองสักทีที่เรา อยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะไม่มี วันไหนที่เราจะได้ลงเอย เจ็บที่ต้องทน ฝืนใจ ไม่ให้รักเธอมากกว่านี้ แพ้หัวใจตัวเองสักทีที่เรา อยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะไม่มี วันไหนที่เธอเป็นของเรา เพราะไม่มี ทางไหนที่เรา จะรักกันเลย
บอกนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากกลับมาที่สองคนอ๋อเรามีซีดีด้วย
ว้าว เย้
เย้เชิญเลยค่ะ
โอ้โห